สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินหนวดหมึกยักษ์นะครับหนวดหมึกยักษ์จิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะครับซีฟู้ดแซ่บคักพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งเอาโลดครับ พู้นน่ะเต็ม ถ้วยเลยนะครับพี่น้องผักมีหอมป้อมมีผักกาดขาวแล้วก็มี อ่าโหระพานะพี่น้องเนาะนี่มา มาแซ่บนำกันครับบัดทีนี้เบิ่ง อื้อหืออวบๆเลย อืม คักคัก อืม กระเทียมโทน ดองน้ำผึ้งด้วย ยำแบบ กรุบกรุบกรุบดีดี ฟังเพลงไปนำพี่น้องมื้อนี้ อื้อหือ มื้อนี้อากาศดีดีครับ ครึ้ม แต่ว่าก็ เที่ยวครึ้มเที่ยวแดดล่ะวะ อืม
ใส่บักนาวพร้อม
ตายเลยใส่ฮอดเสื้อแขนยาว สำหรับผมนี่มันก็พอดี
ลมมันเย็น มันหนาว ถูกใจกับเด็กน้อยก่อสร้างพู้น <laughs> พากันจมดิน อืม
ผู้ใดเฮ็ดงานตากแดด สบายครับมื้อนี้ <laughs> อื้อหือ กรอบ มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่เด้พี่น้อง แต่ว่าเวลาเรามา อั่น เรามาลวกแล้ว มันก็หด เป็น เรื่องธรรมดา สามตัวนี้เป็นโล แต่ว่าพอ อั่น เอามาลวกแล้วมันก็ นี่ล่ะครับ อืม อืมอยากคุยเอาตอนนั้น พริกกับกระเทียมนำหั้นนะ
อืม เชียงไข่นี่ เชียง ไข่แก่
คลิปนี้ก็สิมีเข็ดแข้วแหน่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เสียงรถอิหยังน้อ
ยี่สิบล้อถึง ว่าอหย่างไปว่าโคตร ออกไปไปก็เหลือไล่ แล้วมันแล่นแล้ว พ่วง
นึกว่าเสียง <coughs> นึกว่าเสียงแตรรถบัสนะ
น้อง พ่วงรถพ่วงรถบัสอยากใครเขามา มันรถมันเพื่อนบ่มา พ่วงมันที่เกี่ยว อืม <laughs> ไอ้น้อยผู้ หายแล้วมั้งมันสิแล่นนำคนใหญ่ว่าแล่นคนใหญ่แล้ว <laughs> ห้องพร้อมพุ่นแหละ ผู้น้อยๆ
เอาไปอั่น เฮ็ดอั่น ผัดกะเพรา ต่อนี่ก็สิแซ่บอยู่เดะเนาะ
เออเอออืม จับคันใหญ่บ้านออก
อืม ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพี่น้องไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ